แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรามาแม่กำปองนะคะ อาหารกลางวันค่ะ วันนี้จะขึ้นไปที่ร้านข้าวซอยกลอยใจค่ะ สามคนเจ้า ว้าว มีเมี่ยงด้วย ใส่รวมกันเลย ได้รวมกันเลย อันนี้เรียกข้าวพุกงา ข้าวเขามีน้ำตาลให้ราดด้วย อันนี้รวงผึ้ง อันนี้แอบผึ้ง อันนี้หม่ามื่น